Okay. Yeah.
ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับที่มาเป็นกำลังใจนะครับ ช่วยดูช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ไม่ข้ามโฆษณานะครับ แล้วก็ฝากเพจและ Facebook ของอาจารย์ด้วยนะครับผม แล้วก็อีกช่องหนึ่งครับพิรชัช เอฟ ซี ที พี Family นะครับผมนะครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับผม เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมที่เคารพนะครับ มาพบกันอีกนะครับ ในวันนี้นะฮะ สิ่งที่อาจารย์จะพูดก็คือ สถานการณ์ปัจจุบันนะครับ ฝั่งที่ไม่รู้ว่าเรื่องราวเป็นอย่างไร แต่ทะลึ่งไปเชื่อคนอื่น คนนั้นก็ไม่รู้ว่าลุงพลเป็นคนร้าย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขากำลังตกลงไปอยู่ในความเกลียดชัง ไปจมอยู่ในทะเลแห่งความเกลียดชังลุงพล โดยที่เขาไม่ได้ชั่งใจเลยว่าสิ่งที่เขาพูดเขาด่าลุงพลเนี่ย อนาคตมันจะเป็นอย่างไร เช่น ถ้าไม่เป็นจริงอย่างที่เขาคิดล่ะ เขาจะอยู่อย่างไร นี่คือสิ่งที่น่าจะนำมาพิจารณามากๆในการดำรงชีวิตของคนเรา อย่าเพิ่งเชื่อ ถ้าเป็นทางลบของคนอื่น อย่าเพิ่งเชื่อ ถ้าไม่เห็นด้วยตาอย่าเชื่อ แล้วถ้าคุณไปร่วมวงไพบูลย์กับความเกลียดชังด่าทอเขาตลอดมาเนี่ย ด้วยเหตุผลกลใดก็แล้วแต่ ถ้าวันหนึ่งความจริงปรากฏ แล้วเขาจะทำอย่างไร ตอนนี้กรณีของคดีน้องผลไม้เนี่ย คดีน้องผลไม้อีกส่วนหนึ่ง ส่วนบุคคลที่ถูกโจมตีหรือถูกกล่าวหาว่าเป็นคนทำน้องผลไม้ นี่คืออีกเรื่องหนึ่ง ดังนั้นกรณีพิพาทนี้มันเป็นสองเรื่องโดยหลักก็คือเรื่องเกี่ยวข้องกับลุงพล เพราะลุงพลถูกใส่ร้ายว่าเขาเป็นคนทำ ดังนั้นเรื่องราวที่ต่อสู้กันมาเนี่ยอยู่ระหว่างเรื่องของลุงพล คนด่าลุงพลก็รวย ส่วนคนปกป้องลุงพล ก็ต้องมีรายได้อีกเช่นกันในระบบของ YouTube ดังนั้นคนที่ทำคอนเทนต์ด่าลุงพลก็คือคอนเทนต์บาป เอาเป็นว่าคนที่ทำคอนเทนต์เพื่อปกป้องลุงพลช่วยกันให้รู้ว่าเรื่องนี้ไม่เป็นจริงนะ เพื่อกระจายสิ่งนี้ออกไปให้คนมาดูคนอ่านก็มีกำลังใจว่าเออคิดเหมือนกันว่าลุงพลไม่ใช่ อันนี้คือคอนเทนต์ไม่ใช่คอนเทนต์บาป คอนเทนต์เมตตา ดังนั้นใครได้เงินจากการทำคอนเทนต์ด่าลุงพลป้าแตนก็จะเป็นคอนเทนต์บาป เงินก็เป็นเงินบาป หมายความว่าคนไปดูคุณเนี่ย เขาก็ช่วยกันเกลียดลุงพลเขาจึงไปดูคุณ ส่วนคอนเทนต์ฝั่งขาวที่ ป้องกันโจมตีสนับสนุนลุงพลเนี่ยคนที่รักลุงพลก็มาดู เป็นสองแบบ ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคนที่ด่าลุงพลตอนนี้ บางคนอยู่กับลุงพลมาก่อนแล้วออกไปด่า อันนี้ซวยเลย เวรกรรมเขามีเท่านั้นบุญเขามีเท่านั้น และสถานการณ์ตอนนี้มันเกิดความชัดเจนมากว่า ในที่สุดแล้วลุงพลจะไม่ใช่คนร้ายเอาแล้วสิ แล้วกูลงทุนด่าลุงพลออกมาจากลุงพลแล้วด่าทำลายลุงพล มาปลุกม็อบมาปลุก เอฟ ซี ตัวเองให้เกลียดชังลุงพลล่ะแล้วจะทำอย่างไร เรียกว่าบาปกันทั้งแก๊งเลย เมื่อเป็นอย่างนี้นะครับโดยเฉพาะสามบ้านเองเนี่ย ตอนนี้ก็พินาศสันตโล เปิดโปงกันเรียกว่าลากไส้ทุกขดมาเล่นกัน แล้วคนที่ไปโจมตีลุงพลด้วยกับเขาเนี่ยพวกคุณจะอยู่ยังไงล่ะ ขนาดพวกที่เขาอยู่ด้วยกันเขายังแตกแยกกันขนาดนี้ จะเป็นคอนเทนต์หรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เพื่อจะหาเงินช่วงปีใหม่หลังปีใหม่ต้องใช้เงินเยอะก็ไม่รู้ล่ะ แต่เนื้อหาของคดี กลายเป็นคนที่พูดกันเยอะแยะว่าลุงพลไม่ใช่คนผิด และลุงพลจะยกฟ้องแน่นอนครับ เนื้อหาสาระที่คนมาพูดโดยมากก็คือ ผู้รู้กฎหมาย ทนาย ดังนั้นคนที่ออกไปด่าลุงพลก็เป็นไงฮะ มันก็อยู่ไม่ได้ครับถ้าคุณยึดติดทางเศรษฐกิจ คุณต้องโง่แน่ถ้ายังจะด่าลุงพลต่อคุณต้องโง่แน่ ดังนั้นคุณต้องรีบสำนึกผิดให้ไว หรือยังไงก็แล้วแต่เพราะว่า สำนึกผิดเพราะว่าเห็นความจริงว่าลุงพลไม่ใช่ อาจจะหลงผิดเข้าใจผิด ถูกหลอกด้วยข้อมูลต่างๆแล้วมาสำนึกผิดอันนี้ก็น่าเห็นใจ ดังนั้นตอนนี้ สถานการณ์มันเปลี่ยนไอ้คนที่ออกไปด่าลุงพลครับ มันจะด่าต่อไป ก็ช่างหัวมัน มันรู้ชะตากรรมตัวเองแล้ว ว่ามันต้องเจ๊ง นะฮะมันจะไปด่าใครอีกล่ะ ถ้าลุงพลพ้นมลทินมันจะไปด่าอะไรอีก ถ้ายังอยากอยู่ในวงการ YouTube ก็ต้องทำอื่นๆต่อไปอีกมากมาย ต้องตรึงคนดูของตัวเองไว้ก็ไม่ต้องเอ่ยชื่อมีใครบ้าง ที่แสดงเป็นปฏิปักษ์ใช้คำว่าปฏิปักษ์ นะครับต่อลุงพลอย่างชัดเจน ด้วยเหตุผลคนใดด้วยความไปเกลียดชังอะไรก็แล้วแต่ มันเป็นเวรกรรมของเขา ส่วนใครจะสิ้นบุญจากลุงพลมันกลับมาไม่ได้ก็คือกลับมาไม่ได้ จริงๆลุงพลป้าแตนก็ไม่ได้ถือสาอาจจะโกรธหรือไม่สบายใจไม่พอใจลำบากใจ แต่ในสุดแล้วลุงพลก็เรียกว่าเขาอยากพิสูจน์ตัวเองว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ ที่เหลือก็ให้คนเหล่านั้นที่เกลียดชังลุงพลก็ใช้สมองพิจารณาเองว่าคุณผิดพลาดอะไรในชีวิต บางคนกลับมาไม่ได้ครับด่าลุงพลเยอะเกินไปทำลายลุงพลเยอะเกินไปมันกลับมาไม่ได้ ก็เป็นเวรกรรมของเขานะครับดังนั้นเรื่องนี้นะครับ เคยด่าลุงพลมหาศาลเคยทำลายลุงพล แต่วันหนึ่ง ความเป็นจริงปรากฏ มันก็อยู่ยาก ดังนั้นเคสของคดีน้องผลไม้และ ที่ลุงพลเจอเนี่ย สังคมไทยควรจะนำไปพิจารณาแล้วก็นำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้เยอะ การจะตัดสินใจ เพื่อจะ กล่าวหาใส่ร้ายใครให้เขาเสียหายเนี่ย ต้องดู ต้องติดตามต้องวิเคราะห์ ต้องให้เห็นกับตาอย่าเพิ่งเชื่อใครง่ายๆ อย่าเพิ่งเชื่อใครง่ายๆถ้าสัญชาตญาณคุณไม่ใช่สัญชาตญาณตรงถ้าสัญชาตญาณคุณ มันมีข้อบกพร่อง มันจับต้องไม่ได้ในมุมหนึ่งที่มันเป็นสัญชาตญาณว่าคนนี้ใช่หรือไม่ใช่คนนี้ชั่วหรือไม่ชั่ว คนนี้ทำจริงหรือไม่ได้ทำจริงคนนี้ถูกใส่ร้ายหรือไม่ มันเป็นสัญชาตญาณบอกบางอย่าง ที่เหลือแล้วก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติม ว่ามันเป็นไปตามที่สมมติฐานของเราที่ตั้งไว้ไหม ทุกคนจะต้องมีความเป็นวิทยาศาสตร์ในตัวเอง เพราะมนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐที่มีมันสมองความคิด มีสัญญาและใจที่ทำให้มนุษย์ต่างจากเดรัจฉานก็เพราะว่าสัญญาและใจอันนี้องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่าเพราะมีสัญญาและใจ จึงแตกต่างจากเดรัจฉานทั่วไป คือมีความทรงจำมีการนำไปคิดวิเคราะห์ได้ แล้วก็คิดวิเคราะห์แล้วจะได้หรือพิสูจน์ได้ทดสอบทดลองได้ พิสูจน์ได้ เดรัจฉานมันทำอย่างนี้ไม่ได้ก็คือสัญญาและใจ ทำให้คนมีปัญญานะครับดังนั้นเรื่องนี้ก็ เป็นอุทาหรณ์เยอะในเรื่องนี้นะครับ นะนะดังนั้น นี่คือสิ่งที่อยากพูดในช่วงนี้นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ